โอ้ หวัดดีล่วง เฮ้ย ไว้ อากุ้งสักนิดกับ ดักดักโยดักโยครับนี่ ใส่อาหารไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดักกุ้งก้นกับดักกุ้ง อ่าซึ่งเดี๋ยวก็มากล่าวเล่นครับ เฮ้ย ไม่ตีกล่าวไรล่วง โอ้ย ว่างว่างไอ้นี่ก่อน อ่า ดักไว้ใจลิงนี่ครับดักไว้ใจลิง ก็เริ่มกำกำกับก่อนมาเลย ครับนี่ปลาตะเพียนตอกในอ่างครับ ตอกได้ทดๆเลยครับ เราทำทำปลาก่อน เฮ้ล่วง
นี่อะไรก็
<laughs> เสร็จแล้วครับทำปลาเสร็จแล้วครับพอดีเลยเดี๋ยวดัก
เปิดในนี้ได้
ดักโย่ไว้ตึงกันนี้ได้กุ้งมาอีกหนึ่งกันครับ ไม่ตีกล่าวได้ลงก็กลัวพลิกกลัวพลิกกับกลัวพลิก ปลาตะเพียนนะนะครับ มาเลย เดี๋ยวใช้น้ำมิดก่อน
ทำไม่ในเรือ
ครับทีนี้ก็ใส่เครื่องกับใส่เครื่องแกง อืม เกยเกย นึ่งจอนโตพูนพูน อ่า แกงพริกกัน เรา เราปรุงให้เสร็จเลยครับตัวเดียวปรุงให้เสร็จแล้วตึงเราก็ใส่ปลาเพราะว่ามันสุกมันสุกเร็ว วันนี้เราชิมแลท่านจอนั่นครับที่ระยองครับ อ่าณอ่างดอกกลายแคมปิ้งครับผมนี่อยู่ที่อ่างดอกกลายแคมปิ้งนะครับอ่าบรรยากาศดีมากกับวินเรือเอ็ดลวง ได้บรรยากาศตึงพอดีได้ปลาในไอ้นี่ปลา ไอ้ปลาในในอ่างเนี่ยครับ ตึงกันนี้ได้ปลาตะเพียนเนี่ยครับก็คือแกงหน้านี้เลยครับ
ข้างหลังเหมือน
อ่าทีนี้ใส่แป้งว่านครับ สักปลายจนโตกับใส่เกลือครับทีนี้กลึงจนโต พูนพูน <laughs> พูนเกลือแล้วกลึงจนโต ทีนี้น้ำตาลครับ อ่ากลึงโลอ๋อกลึงจนโต <laughs>
ต้องลองกับแก้ว
เฮ้ล่วงน้ำปรุงแล้ว
แก้ว
ใส่เยื่อปลาเลยครับ
เกี่ยวแรกก่อนมันได้รู้ว่ามันคือ
อ่าจัด ตั้งปลาตั้งกุ้งกับสดเด็กๆ
เหมือนมันมาถ่ายนั่งอะไรกันนะ เลยอุปกรณ์
เฮ้ล่วง
โอ้ยเริ่มเต็ม
เฮ้นี่เท่าว่าสดว่านี่ครับผมว่านัวต้องลงไปแกงในน้ำนู้นล่วง อ่า
ต้องกินเลยแก้ว
อืมเสร็จแล้ว อืม กล่าวให้พ่อปรุงสักเดียวล่วง
ซื้อรถกับผมเบิ่งจากหมอ
ดีมา
เป็นแล้วกูวางขาได้ตอนนี้
ปั๊ม
ฮ่าฮ่า กำลาล่วงกำแล้วลาวครับทีนี้ปรุงแล้วใส่เครื่องเครื่องเคียงครับ อ่ากับเหล้าใบกรูดดีปลีดีเพลดใส่ไปเลยครับ อ่า ใส่ไปเลย ฮ่าฮ่า อ่า แกงคั่วพริกมันต้องร้อนๆเป็ดๆแต่ล่วง ฮ่าฮ่า เฮ้ล่วงสักแต่ก่อนกับเปิดโกยระกิดหลัง เปิดโกยนะล่วงนะ เปิดโกยเปิดโกย อือ ไอ้จัดแม่เอ้ย จืนอย่างแรงลงเหรอ ทีนี้ก็ จิ้มได้เวลาจิ้มครับอ่าเละซี่แกช่วยลง ซี่ช่วยอย่างแรง เดี๋ยวจิ้มมิดก่อนครับ ก็ในลูกถ้วยแล้วลูกถ้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาลูกถ้วยแป๊บครับผม
ไปไหนดีวะวันนี้วะ
ทำไรกินดี
ทีนี้เดี๋ยวน้อยวันนี้วะ
นี่นี่ก็บาย
น่ากินอยู่นะก็โยนี่ก็โยว่าแกดังไว้ยัดแล้วยัด
เออยกเลย ยกยักไปทำเรื่อง
เอาเลยดิ
เออ
ลาวก็มี
ก็น่ากินอยู่
เอาไปเอาไป
เออ หลักไปก่อน
ไปไปไป
เข้าขาเลยเราเออ